ค่ะ ในชั่วโมงนี้ก็เป็นการออนไลน์ รอบสองนะลูก ชั่วโมงที่สอง ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในการทบทวนนะคะ บทเรียน ก่อนสอบนะคะ วันนี้เราจะทบทวนกันเรื่องดาว นะคะอ่ะทีนี้มาดูวิดีโอทบทวนกันก่อน ความแตกต่างของดาวฤกษ์และดาวเคราะห์นะคะ ลืมหรือยังนะคะ ทบทวนก่อนนะลูก ลักษณะของดาวฤกษ์นะ มีแสงสว่างในตัวเอง แสงระยิบระยับกระพริบ ไม่เปลี่ยนตำแหน่ง จำได้ไหม อุณหภูมิสูง มีมวลมาก และก็ขนาดใหญ่ ทีนี้มาดูนะคะ ตัวอย่างดาวฤกษ์ ดวงอาทิตย์ ดาวหมีเล็ก ดาวนายพราน กลุ่มดาวค้างคาวนะคะ ดาวฤกษ์อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มดาวจากราศีอ่ะทีนี้มาดูดาวเคราะห์นะคะ ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง แต่สะท้อนแสงมาเข้าตาเรา สะท้อนแสงจากไหนคะ จากดวงอาทิตย์นะคะ อ่ะ เห็นไหมคะ อันนี้การสังเกตนะคะ ข้อแตกต่างระหว่างดาวเคราะห์ กับดาวฤกษ์นะคะ มีสี่วิธีง่ายๆก็คือสังเกตการส่องแสงของดาวดวงดาวนะคะ อันนี้ทวนแล้วนะ การส่องแสงของดวงดาว ถ้าดวงดาวนั้นกระพริบแสงจัดเป็นดาวฤกษ์ แต่ถ้าดาวดวงนั้นมีแสงสว่างนวลนิ่งนวลนิ่งนะลูกจัดเป็นดาวเคราะห์ถ้าแสงสว่างนวลนิ่งเป็นดาวเคราะห์สังเกตการเคลื่อนที่นะคะหนึ่งสังเกตจากแสงสองสังเกตจากการเคลื่อนที่ถ้าแต่ละดวงดาวแต่ละดวงไม่เคลื่อนที่และเกาะกลุ่มกันอยู่ในตำแหน่งเดิมก็จัดเป็นดาวฤกษ์ ดาวฤกษ์ไม่เปลี่ยนตำแหน่งส่วน ดวงที่มีการเคลื่อนที่อยู่ณตำแหน่งเดิมนะคะเมื่อเทียบกับเวลาส่วนใหญ่จัดเป็นดาวเคราะห์นะคะ แล้วก็วิธีที่สามสังเกตนะคะก็คือดาวฤกษ์จะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มหรือเป็นหมู่ วิธีที่สี่ที่ใช้ในการสังเกตถ้าดูดาวฤกษ์ด้วยกล้องโทรทัศน์จะไม่เห็นเป็นดวงกลมโตเพราะอยู่ไกลโลกมาก เห็นไหมคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เราก็มาดู ทบทวนเกี่ยวกับเรื่อง แผนที่นะคะมาดูวิดีโอทบทวนกันนะคะ แผนที่ดาวนะลูก เปิดหนังสือเตรียมดูไปพร้อมๆกันเลยลูก
ตำแหน่งดาวกันดีกว่านะครับพ่อ เอาสิลูก งั้นเจมหมุนสเกลให้วันและเวลาตรงกับเวลาปัจจุบันเลยนะ ครับพ่อ วันนี้คือวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน และตอนนี้ก็เป็นเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา เรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นก็ลองทาบกับท้องฟ้าดูสิลูก แล้วก็อย่าลืมให้ทิศเหนือในแผนที่ดาว ตรงกับทิศเหนือจริงด้วยล่ะ เป็นไงบ้างเจมส์มีกลุ่มดาวกลุ่มไหนเหมือนในแผนที่ดาวบ้างไหม ผมเห็นกลุ่มดาวกลุ่มหนึ่งครับ อยู่ทางทิศตะวันตก ในแผนที่ดาวเขียนไว้ว่า ชื่อกลุ่มดาวม้าปีกครับ ใช่ถูกต้องแล้วลูก เจมส์รู้ไหมว่ากลุ่มดาวม้าปีกสามารถสังเกตได้ง่ายๆเลยนะ เพราะจะมีดาวฤกษ์จุกสว่างสี่ดวง เรียงกันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วเห็นกลุ่มดาวไหนเด่นๆอีกไหม มีครับ ผมเห็นกลุ่มดาวนายพราน อยู่ทางด้านทิศตะวันออกครับ ดีมากเจมส์กลุ่มดาวนายพรานถือเป็นที่รู้จักในอันดับต้นๆของกลุ่มดาวบนท้องฟ้าเลยนะ ดาวกลุ่มนี้จะมีดาวหลักเรียงกันสี่มุม และตรงกลางมีดาวเรียงกันอยู่สามดวง เป็นเส้นตรงนั้น เป็นส่วนเข็มขัดของนายพราน กลุ่มดาวนายพรานจะขึ้นทางทิศตะวันออก และหน้าของนายพรานจะหันหน้าไปทางทิศเหนือเสมอ นี่เจมส์ กลุ่มดาวนายพรานนั้นน่ะ คนไทยจะเรียกกันว่ากลุ่มดาวเต่า ดาวหลักที่เรียงกันสี่มุม ถือเป็นขาเต่า ส่วนบริเวณตรงกลางที่เป็นเข็มขัดนายพรานนั้น คนไทยจะเรียกว่าดาวไถ
เอาล่ะเจมส์ลองเปลี่ยนเป็นวันที่ ห้า พฤษภาคมเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาดูสิ เจมส์ยังจำได้หรือเปล่าว่าเราต้องหมุนสเกลเวลาไปทางไหน
เราต้องหมุนสเกลเวลาไปในทิศทางตามเข็มนาฬิกาเสมอครับ แต่ว่าพ่อครับเราสามารถหาตำแหน่งดาวของวันอื่นได้ด้วยเหรอครับ
ได้สิลูก เพราะว่าแผนที่ดาวจะบอกเราได้ว่าในแต่ละวันจะมีกลุ่มดาวอะไรปรากฏอยู่บนท้องฟ้าบ้างไงล่ะ
อ๋ออย่างนี้เอง ผมเข้าใจแล้วครับ
ดีมากเจมส์ไหนลองดูซิว่าตกลงวันที่ ห้า พฤษภาคม เวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาเราจะสามารถมองเห็นกลุ่มดาวอะไรได้บ้าง เลือกมาสักหนึ่งกลุ่มสิ
ผมเห็นกลุ่มดาวหมีเล็กครับ
อืม ดีมาก และกลุ่มดาวหมีเล็กที่เจมส์เห็นอยู่ทางทิศไหนล่ะ
อยู่ตรงกับทิศเหนือพอดีเลยครับ
ถูกต้อง กลุ่มดาวหมีเล็กจะเป็นกลุ่มดาวที่อยู่ในท้องฟ้าซีกเหนือ
ว้าว พ่อครับสนุกจังเลยครับ มีวันที่อื่นให้ผมทดลองหาตำแหน่งดาวอีกไหมครับ งั้นลองเปลี่ยนเป็นวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา แล้วบอกพ่อซิว่า กลุ่มดาวที่จะเห็นทางด้านทิศเหนือ คือกลุ่มดาวอะไร ได้เลย รอสักครู่นะครับ ได้แล้วครับ กลุ่มดาวทางทิศเหนือ จะเป็นกลุ่มดาวหมีใหญ่ครับ เก่งมากเจมส์ กลุ่มดาวหมีใหญ่นั้น คนไทยจะรู้จักกันดีในชื่อกลุ่มดาวจระเข้ ดาวกลุ่มนี้สามารถสังเกตได้ง่ายๆ เพราะดาวกลุ่มนี้มีดาวเรียงกันเจ็ดดวง ลักษณะคล้ายกระบวยตักน้ำ พ่อครับ เอาวันที่เท่าไหร่อีกดีครับ เจมส์อยากจะลองหาวันที่เท่าไหร่เป็นพิเศษหรือเปล่าล่ะ งั้นผมเลือกวันที่ ยี่สิบห้า กันยา เวลาสักตีหนึ่งแล้วกันนะครับ อืม เอาสิ ลองดู ลองดู ได้แล้วครับพ่อ ในแผนที่จะเห็นกลุ่มดาวสารถีอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ดีมากเจมส์ กลุ่มดาวสารถีก็เป็นอีกกลุ่มดาวหนึ่งที่สามารถจำและสังเกตได้ง่ายๆ เพราะจะมีกลุ่มดาวหลักที่เรียงกันอยู่มีรูปร่างเหมือนรูปห้าเหลี่ยม จริงด้วยครับพ่อ เอาล่ะเจมส์ คืนนี้พอแค่นี้ก่อน ดึกมากแล้ว ไปนอนกันก่อนดีกว่า ได้ครับพ่อ เอาไว้คราวหน้า เราออกมาดูดาวกันอีกนะครับ
อ่าเป็นยังไงคะ ในการใช้แผนที่ดาว พอเข้าใจนะ เอาละค่ะ ทีนี้ มาดู อีก บทสรุปหนึ่ง
จะไม่ระบุตำแหน่งของดาวเคราะห์ แต่เราสามารถสังเกตเห็นกลุ่มดาวเคราะห์ได้จากการดูกลุ่มดาวราศีทั้ง สิบสอง ราศี เพราะบางครั้งจะพบว่ามีดาวเคราะห์หลายดวงปรากฏอยู่ตามกลุ่มดาว สิบสอง ราศี แล้วจะย้ายตำแหน่งไปเรื่อยๆ ตามกลุ่มดาวทั้ง สิบสอง ราศี เช่น ดาวเสาร์ ดาวพฤหัสบดี ดาวอังคาร เป็นต้น น้องๆครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงช่วงของการสรุปเนื้อหาทั้งหมดที่เรียนมาในวันนี้แล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาช่วยกันสรุปไปพร้อมๆกันเลยนะครับ การหาตำแหน่งดวงดาวบนท้องฟ้านั้น เราสามารถตรวจสอบได้ง่ายๆ จากการดูตำแหน่งบนแผนที่ดาวครับ น้องๆครับ วันนี้หมดเวลาแล้ว
เอาละค่ะ เป็นยังไงคะ พอจำได้นะ อ่า ทีนี้ให้ดูชัดๆอีก เห็นไหมคะ อันนี้เป็นกลุ่มดาวจากราศี เห็นไหมคะ ที่นักเรียนได้เรียนผ่านมา ทั้ง สิบสอง กลุ่ม เห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นไหมคะ อันนี้ธนู อันนี้พิจิกแมงป่อง เห็นไหมคะ จำได้ไหมคะ ที่เราหาแล้วว่าพาดผ่าน ดวงอาทิตย์ไปตรงกับ ผ่านวันที่เท่าไหร่ไปอยู่ในกลุ่มดาวอะไรนะคะ อ่ะทีนี้มาดู กลุ่มดาว ดาวอะไรคะ เห็นชัดๆแล้วเนี่ย ดาวจระเข้เห็นไหมคะ กี้ที่ผ่านมากลุ่มดาวหมีใหญ่หรือกลุ่มดาวจระเข้อ่านักเรียนเปรียบเทียบกับอันนี้เห็นไหมมีเจ็ดดวง อันนี้คือหาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เห็นไหมคะ เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เห็นไหมคะ ถ้าเอาตัวจระเข้มาวางทับป้าบลงไป เห็นไหมคะ ดาวดวงนี้กับดวงนี้นะคะ ลากผ่านลงมานะคะ มันจะชี้ไปที่ดาวเหนือ สามารถหาตำแหน่งดาวเหนือได้ กลุ่มนี้ก็คือ กลุ่มดาวหมีเล็ก เห็นไหมคะ ดาวเหนือจะอยู่บริเวณหางของดาวหมีเล็ก อันนี้กลุ่มดาวหมีใหญ่หรือเรียกว่าดาวกระบวย เห็นไหมอันนี้เหมือนด้ามจับกระบวยใหญ่ เห็นไหมคะ อันนี้ก็กระบวยเล็ก เห็นไหมคะ หรือ เรียกอย่างก็คือลักษณะเหมือนดาวจระเข้นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ อ่า อันนี้เห็นชัดเลย เห็นไหมคะ อ่า ไปต่อค่ะ อ่า อันนี้จะให้เห็นชัดเลย เป็นรูปนี้ เห็นไหมคะ ชี้ไปที่หาง อันนี้เห็นดาว เห็นหมีไหมคะ อันนี้หมีเล็ก เห็นไหมคะ ที่หางของดาวหมีเล็กเนี่ยจะเป็นตำแหน่งของ เป็นตำแหน่งของดาวเหนือ เห็นไหมคะ อยู่นี้ เป็นกระบวย เห็นไหมคะ อันนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหมคะ ปึ๊บ ปึ๊บ มานี่เป็น เห็นไหมคะ เป็นรูปกระบวย เห็นไหมคะ ดาวหมีใหญ่หรือดาวจระเข้ จะชี้ตรงไปที่หางของดาวเหนือ นะคะ อ่ะ อันนี้ดาวอะไรคะ ดาวในพราน เห็นไหมคะ หรือเรียกอย่างว่าดาวเต่า เห็นไหมคะ มีทั้งหมดเจ็ดดวงเหมือนกัน เห็นไหมคะ อันนี้เหมือนขาเต่า ขาเต่า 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 แล้วสามดวงที่อยู่ตรงนี้จำได้ไหมคะ ก็คือดาวไถ เห็นไหมคะ ดาวไถ แล้วหัวของ ของเต่าจะชี้ไปทางทิศเหนือ เสมอ แล้วเราก็จะเห็นดาวในพรานหรือดาวเต่าเนี่ยในช่วงฤดูหนาว เห็นไหมคะ อ่า อันนี้เห็นชัดเลย เห็นไหมคะ อันนี้กลุ่มดาวในพราน เห็นไหม อันนี้คือหัวเต่า เห็นไหมคะ หัวเต่า อันนี้หัวเต่า อันนี้คือกลุ่มดาวไถ เห็นไหมคะ อันเนี้ย อันนี้จะเห็นชัด นะคะ ตรงนี้ส่วนบริเวณนี้ เห็นไหมคะ คือดาวไถ อันนี้ขาเต่า เห็นชัดขึ้นไหมคะ เปิดหนังสือตามเลยค่ะ อ่า อันนี้ยิ่งชัดเลย เห็นไหมคะ อันนี้หัวเต่า เห็นไหมคะ ห้าทับสามวันนั้นครูบอก เอาหาหัวเต่าสิ หาไม่เจอ หัวเต่าอยู่ตรงไหน หาไม่เจอ อ่า เจอแล้วนะ นี่เห็นชัดเลยลูก เห็นไหมคะ นี่ ขาเต่า ขาเต่า อันนี้เห็นไหมคะ สามดวงเรียงกันเหมือนดาวไถ เหมือนคันไถ เหมือนไถเลย เห็นไหมคะ อันนี้เราเรียกว่าดาวไถ เห็นไหมคะ ดาวในพราน หรือเรียกอย่างว่ากลุ่มดาวเต่านะคะ กลุ่มดาวเต่า แล้วในกลุ่มดาวเต่าตรงเข็มขัดในพรานเนี่ย เห็นไหมคะ อันเนี้ย ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มดาวหนึ่งอยู่ข้างในนี้ก็คือกลุ่มดาวไถ เห็นไหมคะ ช่วงบริเวณนี้ นะคะ อ่ะ กลุ่มดาวต่อไปก็คือกลุ่มดาวแคสโอเปีย แคสโอเปียก็คือกลุ่มดาวค้างคาว กลุ่มดาวค้างคาวจะคล้ายตัว เอ็ม นะคะ จะรูปร่างคล้ายตัว เอ็ม แล้วก็จะชี้ไปที่ดาวเหนือ เห็นไหมคะ ดาวเหนืออยู่ตรงไหนคะ อยู่บริเวณของ หางของดาวหมีเล็ก เพราะนั้น เราสามารถหาดาวเหนือได้ ส่วนกลุ่มดาวแคสโอเปียจะอยู่ตรงข้ามกับดาว หมีใหญ่หรือดาวจระเข้ แล้วดาวอะไรอยู่ตรงกลางคะ ดาวที่อยู่ตรงกลางก็คือ คืออะไรคะ ดาวที่อยู่ตรงกลางก็คือดาว ดาวเหนือนะคะ เอาละค่ะ มาทดสอบบทเรียนกันหน่อยสิ ดาวเหนืออยู่ในส่วนใดของกลุ่มดาวหมีเล็กคะ ส่วนไหนคะ ค่ะ อยู่กลุ่มนี้ อยู่ตรงหาง ใครตอบถูกบ้างคะ เอาละค่ะ ต่อไปกลุ่มดาวใดใช้ในการบอกทิศได้ กลุ่มดาวอะไรคะ กลุ่มดาว ดาวแพะ อ่ะ กลุ่มดาวลูกไก่ กลุ่มดาวจระเข้ หรือกลุ่มดาวแพะ กลุ่มดาวไหนคะ กลุ่มดาวจระเข้ค่ะ นะคะ อ่ะ กลุ่มดาวแคสโอเปียมีลักษณะคล้ายกับข้ออะไร เหมือนอะไรคะ เมื่อกี้ครูบอกแล้ว เหมือนอะไรคะ เหมือนกับอักษร เอ็ม นะคะ เหมือนกับตัวอักษร เอ็ม ดาวสามดวงเรียงต่อกันตรงกลางของดาวในพรานเรียกว่าดาวอะไรคะ เรียกว่าดาวอะไร สามดวงตรงกลางของนายพรานเรียกว่าดาวอะไรคะ ดาวไถ ทำไมครูไม่ทำเฉลยไว้เพราะอะไร เพราะว่าถ้านักเรียนคนไหนไม่ได้ดูครูหรือไม่ได้ฟังครูอธิบายเนี่ย เวลาครูเอาอันเนี้ยขึ้นให้ดู ก็จะตอบไม่ได้ ใช่ไหมคะ อ่า โอเคค่ะ ก็จบแล้วค่ะสำหรับบททบทวนคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพและก็พบกันใหม่ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ